นี่รังแรกครับ แต่ไม่ ยังไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ ยังไม่อยู่ นี่มาตั้งเพิ่มกล่องไม้ แต่นี่ขยันมาก รู้สึกว่ารังนี้จะขยันมาก อันนี้เพิ่งมาสำรวจครับเนี่ย บิน น่าจะรังใกล้ๆกันนี่ครับ มาสำรวจ ตั้งไว้เยอะนะครับ แต่มันยังไม่เข้าครับ รังนี้ไม่ก่อนเข้านะครับ แต่มดแดงกัดตายหมด ส่วนอันนี้ ยัง อันนี้รู้สึกว่า เปิดดูเมื่อเช้า ยังไม่เพิ่มรวงรังเลยครับ แต่ผึ้งงานเยอะมาก เนี่ยครับ ผึ้งงาน เยอะมาก ตัวผู้ก็เยอะ ผึ้งงานก็เยอะ ตัวผู้ก็เยอะ แต่รวงรังยังไม่ขยายนะครับ เนี่ย เยอะ แต่น้องจะไม่ดุนะครับ เราเข้าใกล้ได้ ท่อนี้ก็ยังไม่เข้า ตั้งไว้ล่อไว้อยู่ นี่ก็ตั้งไว้ นี่ มีหมดครับ มีทั้งกล่องไม้ มีทั้งท่อ มีทั้งโอ่ง มีทั้งยางรถยนต์ ยางรถยนต์ก็เอาไว้ใน ข้างเล้าไก่ นี่ก็ยังไม่เข้า นี่ครับ คร่าวๆรอบบ้านก็มีประมาณนี้ แล้วก็ตั้งล่อไปอย่างนั้นแหละครับ เผื่อฟุกวันดีขึ้นดี น้องมาเข้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ครับ ถ้ามี ผึ้งน้องมาเข้าเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ สวัสดีครับ